สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมสาย PVP สายสตอรี่นะครับตัวเกมนี้ลื่นมากนะครับเป็นท้องฟ้าสีรุ้งนะครับตัวเกมนี้สามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้นะครับทับ setting มาครับถ้าจะไม่ผิดนะตัวเกมนี้ เพราะทำไว้แล้วแต่ลืมเอามาแจกเป็นคาตานะธรรมดาตอนฟันก็มีเอฟเฟกต์สีเลือดนะครับ ตัวเกมนี้ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ ตัวเกมนี้สามารถทับ FD ได้นะตัวเกมนี้ ฮึบ ชึบ ฮึบ โห มันต้องงี้ดิมันต้องวิ่งปกติแบบนี้ดิไอ้ชิ้นนั้นแม่งวิ่งโคตรเร็วอ่ะไอ้คู่เมื่อกี้ มาว่ะ มาละ มา แม่งวิ่งเร็วชิบหายอ่ะ มาวะ โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อมาวะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหววิ่งเร็วเกินไม่ไหว เรียบร้อยมาดิ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณครับผมจูมะ